Nehemiah บทที่ เจ็ด ผู้ที่สัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้า รายชื่อสำมะโนครัว เรามาแสวงหาบทนี้ไปด้วยกันนะครับ ในบทนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มด้วยเรื่องราวของการ นับสำมะโนครัวก่อน รายชื่อสำมะโนครัวคือตั้งแต่ข้อที่ ห้า เป็นต้นไปนะครับ อันนี้จะมีความคล้ายคลึงกับในหนังสือเอสราที่เวลาเอสราก็มีการจัดทำทะเบียน รายชื่อสำมะโนครัวด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่ ในที่นี้ Nehemiah นั้นได้แบ่งคนออกมาเป็นจำพวกนี้นะครับ คือคนที่มี กลับมาจากบาบิโลนครั้งแรกนะครับ ก็จะมีการ list รายชื่อ ตั้งแต่ข้อที่ แปด เป็นต้นไปนะครับ คือผู้ชายของประชาชนนะครับ ประชาชนของอิสราเอลนะครับ ก็คือตั้งแต่ข้อที่ แปด ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาจบข้อที่ สามสิบแปด นะครับ แล้วถึงจะเริ่มต้น รายชื่อสำมะโนครัวบทหมวดใหม่นะครับ ก็คือของบรรดาปุโรหิตนะครับ บรรดาปุโรหิตก็อยู่ที่ข้อที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด แล้วก็จะเป็นพวกคนเชื้อสายของเลวีนะครับ แน่นอนนะครับว่าเลวี คนที่เป็นปุโรหิตนั้นก็ต้องเป็นคนอยู่ในเลวี แต่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่เป็นคนเลวีนั้นจะเป็นปุโรหิตนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ก็ดังนั้นก็คืออันแรกก่อนที่สำคัญกว่าก็คือว่าผู้ที่เป็นปุโรหิต เพราะเขาจะได้ปฏิบัติรับใช้อยู่ในพระวิหารในส่วนข้างในได้นะครับ แล้วก็พวกที่เป็นพวกเลวีก็จะปฏิบัติรับใช้อยู่ในวิหารส่วนข้างนอกนะครับ ก็คือคนเลวีก็จะอยู่ข้อที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีพวก บรรดาคนรับใช้ประจำวิหารนะครับ อันนี้ก็คือ รายชื่อของคนใช้ประจำวิหารนะครับ ที่อยู่ในข้อที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบหก อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ลูกหลานของผู้รับใช้ของโซโลมอนนะครับ โซโลมอนนะครับ ก็อยู่ในข้อที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบสอง นะครับ แล้วก็มีพวกที่ยังพิสูจน์สายวงตระกูลไม่ได้นะครับ ข้อที่ หกสิบสาม ถึงข้อที่ หกสิบห้า นะครับ ซึ่งจำนวนคนที่ ชุมนุมชนทั้งหมดเนี่ยก็นับได้ สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ คนนะครับ ในที่นี้ก็คือ รายชื่อ การแยกประเภทกลุ่มก็จะคล้ายๆกับในหนังสือเอสราบทที่สองนั่นเองนะครับ ในที่นี้จะเห็นได้ว่าอันเนี้ย ทำไมถึงต้องมีการ นับรายชื่อ นั่นก็เพื่อว่าจะได้เป็นการ บันทึก และพิสูจน์ด้วยว่าใครมาจาก กลุ่มไหนหมวดไหนประเภทไหน เพราะว่าในเรื่องของการแบ่งงานในเรื่องของการทำงานนั้นจะต้องมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นสำหรับเราในวันนี้นะครับ เราอาจจะมีของประทานที่แตกต่างกัน ดังนั้นการใช้งานก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือให้เราเห็นว่ามันเป็นการบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการยืนยันถึงความละเอียดอ่อนนะครับที่ พิสูจน์ได้ว่าเรื่องราวนี้เป็นจริง เพราะมีรายชื่อตามนี้จริงๆนะครับโอเคเรากลับมาสู่เนื้อหาหลักของในบทที่เจ็ดบทนี้ ใน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับดังนั้นเนื้อหาในบทนี้อาจจะสั้นสักหน่อยนะครับนั่นก็คือได้พูดถึงเรื่องราวที่เมื่อมีการสร้างกำแพงเสร็จแล้วบทที่หนึ่งบทที่หกนั่นคือเรื่องราวที่ Nehemiah กลับมาแล้วก็มาก่อกำแพงในระหว่างที่ก่อกำแพงนั้นมีศัตรูมาโจมตีใช่ไหมครับแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถที่จะผ่านไปได้โดยกำลังและฤทธิเดชซึ่งมาจากพระเจ้าไม่ใช่มือของมนุษย์เป็นผู้ที่กระทำแต่เป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่เป็นผู้ที่จัดการเรื่องราวทั้งหมดกำแพงถึงได้เสร็จได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้าสิบสองวันเท่านั้นเองนะครับแล้ว Nehemiah ก็ได้ตั้งบานประตูแล้วก็มีคนที่เฝ้าประตูมีนักร้องเพลงและแต่งตั้งคนเลวีไว้นะครับ ในที่นี้ข้อที่สองนะครับข้าพเจ้ามอบให้ฮานานีพี่น้องของข้าพเจ้าและฮานันยาผู้ดูแลสำนักพระราชวังเป็นผู้รับผิดชอบกรุงเยรูซาเล็ม สองคนนี้มาจากไหน คนแรกก่อนเลยนะครับฮานานีนะครับถ้าเราอ่านใน บทที่หนึ่งข้อที่สอง ถ้าเรายังจำกันได้อยู่นะครับก็ได้พูดถึงชื่อของฮานานีฮานานีผู้นี้คือ พี่น้องคนหนึ่งของข้าพเจ้านะครับก็คือฮานานีซึ่งคำว่าพี่น้องคนหนึ่งนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็น พี่น้องของ Nehemiah จริงๆทางสายเลือดก็เป็นไปได้นะครับฮานานีเนี่ยมากับชายบางคนซึ่งชายบางคนนี้ก็อาจจะเป็นฮานันยาผู้นี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆคือฮานานีคนเดียวกันนะครับในบทที่หนึ่งฮานานีผู้นี้คือผู้ที่ไปแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยว่า ไม่มีกำแพงนะครับขาดการป้องกันกลายเป็นว่ากำแพงนั้นยังรกร้างอยู่เมื่อ Nehemiah ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย จึงได้ เกิดการฟื้นฟูกำแพงขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นความสำคัญของฮานานีนี่ก็คือว่าเป็นผู้ที่ไปแจ้งข่าวให้กับทาง Nehemiah และไม่เท่านั้นเขายังได้รับมอบหมายให้ เป็นคนที่จัดการเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นผู้ที่ จัดเวรยามในการที่จะเฝ้ายามนะครับส่วนฮานันยาเนี่ยก็คือผู้ดูแลสำนักพระราชวังเป็นผู้รับผิดชอบกรุงเยรูซาเล็ม นะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ที่คอยบริหารจัดการนะครับด้านงานด้านธุรการอะไรต่างๆก็จะอยู่ที่ฮานันยานะครับทั้งฮานานีและฮานันยา เขาเหล่านี้ต่างเป็นคนที่สัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้ามากกว่าคนอื่นๆ การที่ คนใดคนหนึ่งจะสามารถที่จะมารับผิดชอบในเรื่องราวสำคัญสำคัญนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ตัวอย่างของการที่บอกว่าเขาเป็นคนเก่งยังไงเขาเป็นคนดียังไงเขาเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่อย่างไรไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับแต่คนที่จะมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในงานสำคัญต่างๆนั้นเขาจะมีคุณสมบัติเช่นนี้ครับคือเขาเป็นคนสัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้ามากกว่าคนอื่นๆหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอาจจะมีคนอื่นๆที่สัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้าอยู่แต่ ยังไม่มากเพียงพอยังไม่ดีเพียงพอ อันนี้คือจะสะท้อนให้เห็นถึงสภาพการของคริสเตียนในวันนี้ครับ มีหลายคนนะครับที่ได้มา เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่จะมีสักกี่คนที่สัตย์ซื่อ ที่จะปฏิบัติองค์เจ้านายที่จะมีใจยำเกรงพระเจ้า จริงๆนะครับหลายครั้งหลายหนนะครับเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนที่ดีเอ้ยเราก็ไป นมัสการประชุมนมัสการวันอาทิตย์นะครับเรามีการอธิษฐานนะเรามีการอ่านพระคัมภีร์นะ แต่แท้ที่จริงเราได้สัตย์ซื่อมากน้อยเพียงใดหลายครั้งเรากระทำหลายๆอย่างเป็นเพียงกิจกรรมทางภายนอกนะครับแต่ว่า สำหรับผู้ที่สัตย์ซื่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์แล้วนั่นคือเป็นผู้ที่กระทำตาม สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราในวันนี้ที่ยังขาดอยู่คือประพฤติตามนั่นเองนะครับ พระคำของพระเจ้าเมื่อมาถึงเราแล้วหลายครั้งหลายหนเรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าห้ามเราทำสิ่งนั้นห้ามเราทำสิ่งนี้และพระคำของพระองค์ให้เราทำสิ่งนั้นให้เราทำสิ่งนี้แต่เรากลับ กลายเป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ผ่านเลยไป ฟังแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับพระคำห้ามไว้เราก็ยังไปทำถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้านั่นเอง สภาพการที่แท้จริงของเราทั้งหลายมักจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับ หลายครั้งเนื้อหนังของเราก็ ชนะ ฝ่ายวิญญาณ นะครับ ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่สัตย์ซื่อและเป็นผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ดังนั้นถ้าเกิดเรากลายเป็นผู้ที่ไม่สัตย์ซื่อเป็นผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าแล้วเข้ามาปฏิบัติอยู่ในคริสตจักรล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดบรรดาพวก ฟาริสีไงครับ เขาเกรงกลัวพระเจ้าแต่ปาก นะครับการประพฤติของเขานั้นไม่มีเลยเขามีหลักธรรมบัญญัติต่างๆที่เพิ่มเข้ามา ใส่ใส่สีเติมแต่งให้มันดูดีนะครับมากกว่าพระคำของพระเจ้าแล้วทำให้บัญญัติของพระเจ้าที่ว่าหนักอยู่แล้วยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะครับเขาเหล่านี้กลายเป็นผู้ที่ ไม่สัตย์ซื่อ ไม่ยำเกรงพระเจ้าภายนอกดูดีนะครับ นี่แหละครับคนที่ ไม่สัตย์ซื่อและไม่ยำเกรงพระเจ้าถ้ามาปฏิบัติพระเจ้าก็จะกลายเป็นเหมือนดั่งฟาริสีก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ผู้ที่เป็นเหมือนกับ อะไรอะหน้าซื่อใจคดนะครับหรือมีศาสนามีศีลธรรมบังหน้า ข้างนอกสุขใสข้างในตะติ้งโหนกตามสุภาษิตไทยใช่ไหมครับก็คือว่า เปลือกนอกดูดีแต่ข้างในนั้นไม่ได้ พระองค์ถึงกั ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสาม มัทธิวบทที่ยี่สิบสามนะครับพระเยซูกับ ตัดคำแช่งให้กับเขาเลยนะครับเป็นวิบัติเจ็ดประการที่เกิดขึ้นกับฟาริสีที่ภายนอกเขาเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ตกแต่งอย่างสวยงามแต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยความตายภายนอกเป็นถ้วยชามที่ถูกขัดชำระไว้อย่างดีนะครับแต่ภายในนั้นมีแต่สิ่งสกปรกโสมมทั้งนั้นเลยเราอย่าได้เป็นเช่นนั้นนะครับแท้จริงพระเจ้าต้องการคนที่สัตย์ซื่อ เป็นคนที่ต่อหน้าอย่างไรลับหลังก็อย่างนั้นนะครับเราอย่าได้เป็นคริสเตียนที่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ในขณะที่เราสามารถที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่ถูกต้องหรือทำผิดทำบาปในขณะที่ไม่มีคนเห็น เรายำเกรงพระเจ้าหรือเปล่า เราสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระองค์หรือไม่เราต้องถามตัวเราเองดูนะครับหลายครั้ง เรามักจะผิดพลาด ถ้าเรารู้ว่าเราผิดพลาดแล้วรีบกลับมาครับเพื่อที่เราจะกลายเป็นผู้ที่ใช้งานได้ ฮานานีฮานันยาสามารถเป็นผู้ที่ถูกใช้งานในงานสำคัญนั่นก็คือเฝ้ากำแพงนะครับในที่นี้หน้าที่สำคัญ <laughs> ซึ่งบางคนอาจบอกเฮ้ยมันสำคัญตรงไหนเป็นยามเนี่ยนะสำคัญนะครับ แท้ที่จริงแล้วในพระคัมภีร์นะครับได้พูดถึงคนยามของพระเจ้านั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ watchman นะครับหรือว่าคนยามคนที่คอยเฝ้าดูนี่แหละ คนยามมีหน้าที่อะไรคือมีหน้าที่ที่เฝ้าดูว่าศัตรูจะมาเมื่อไหร่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมนะครับถ้าไม่มีคนยามจะเป็นอย่างไร เมื่อศัตรูเข้ามาประชิดเข้ามาหาช่องทางที่จะเจาะเข้ามาจากในกำแพงเขาก็จะเข้ามาโดยง่ายเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าไงครับ เหมือนกับถ้าเกิดเรามีบ้านอยู่แล้วบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ในบ้านเลย โจรเห็นโจรก็ชอบเลยครับโอ้ยต่อให้มีระบบป้องกันดีแค่ไหนเขาก็หาทางที่จะเจาะเข้ามาได้เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาเจาะเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีคนอยู่ข้างในเขาก็ไม่ยิ่งคราวนี้ยิ่งสบายเลยปล้นอย่างสบายขโมยอย่างสบายเลยนะครับดังนั้นสำหรับ องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วหน้าที่ของคนยามจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในพระธรรมของพระองค์นั้นจะมีพูดถึงคนยามที่ ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีไม่หลับไหลไม่เมามายนะครับ ถ้าเราเป็นคนยามที่ดีเราจะต้องไม่หลงมัวเมาไปกับสิ่งของในโลกนี้จะไม่ถูกหลอกไปนะครับแล้วก็จะไม่ หลับไหล ไม่สนใจพระคำของพระเจ้าไม่สนใจเรื่องราวของพระองค์ไม่สนใจคำขององค์เจ้านายของเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับเราจะเป็นอย่างนี้ต้องเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อและคนยามเนี่ยถ้าเกิดเรา สมมติ เราอยู่ในหมู่บ้านแล้วเราเห็นคนยามของเราหลับยามอยู่เราจะชอบไหมครับเราคงไม่ชอบแน่เลยเพราะว่าขโมยมาก็เข้าไปอย่างง่ายๆใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ถ้าเกิด เราเป็นผู้หนึ่งที่ จะเป็นผู้ที่ต้องการปฏิบัติพระเจ้าหน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือหน้าที่ของคนยามหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ ที่ต่ำๆในสายตาของเรานะครับแต่เป็นหน้าที่ที่สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะเขาเป็นผู้ที่อารักขาเป็นผู้ที่ดูแลความปลอดภัยของเมืองทั้งเมืองเลยนะครับดังนั้นในวันนี้ถ้าเกิดเราปรารถนาที่จะเป็นคนยามเราก็ต้องเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อและเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ถ้าเป็นเช่นนั้นเราถึงจะกลายเป็นผู้ที่ปฏิบัติพระองค์ได้อย่างเกิดผลและเราสามารถที่จะป้องกันอันตรายไม่ให้ศัตรูเข้ามาลุกลานได้ในที่นี้นะครับ Nehemiah ได้กำชับเป็นพิเศษว่าให้เขาเฝ้ายามอยู่แล้วก็เปิดประตูจนกว่า ยังไม่ให้เปิดประตูจนกว่าแดดจะร้อนนะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าประตูเมืองจะเปิดได้นะครับณเวลานั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบประตูได้ใช่ไหมครับก็คือว่าประตูจะเปิดได้ที่กำแพงนั้นก็คือว่าจะต้อง ให้แดดขึ้นก่อนคือยังไงคือให้มันเห็นชัดก่อนว่าปลอดภัยแล้วจริงๆเพราะบางทีในขณะที่อยู่ในท่ามกลางความมืดเนี่ย ศัตรูอาจจะสมมติใส่เสื้อดำเข้ามาแฝงตัวเข้ามาอะไรเงี้ยจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแดดออกแล้วมันจะเห็นทุกสิ่งนะครับชีวิตคริสเตียนของเราก็เช่นเดียวกันบางครั้งนะครับจะมีสภาพการแห่งความมืดปกคลุมรายล้อมเราทั้งหลายอยู่ เราต้องการกำแพงที่มีประตูที่แข็งแรงแล้วก็มีคนยามที่คอยเฝ้าอยู่นะครับเราจำเป็นอย่างนี้ต้องเฝ้ายามฝ่ายวิญญาณของเราเรายืนอยู่ประจำอยู่ที่กำแพงนั้นหรือไม่ แม้ว่าโลกนี้จะเป็นโลกที่มืดมิดเป็นโลกที่ เอ่อเต็มไปด้วย มลทินแห่งความบาปความชั่วร้ายต่างๆนะครับ มนุษย์ภายนอกทอดตัวจมอยู่ในมารร้ายตกอยู่ในความมืดนะครับแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้น คลืบคลานเข้ามา ในตัวของเรา กำแพงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระวังนะครับเพราะหลายครั้งถึงแม้ว่าเราบอกว่าโอ้ความเชื่อเราดีแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังให้ดี เราก็กลายเป็นคนยามที่นอนหลับไหลเมามายไปนั่นเองไม่รู้ตัวแล้วเราก็เผลอปล่อยให้ศัตรูนั้นเข้ามาได้หลายคนนะครับเป็นคริสเตียนคิดว่าตัวเองเข้มแข็งเข้มแข็งแต่พอเจอเรื่องอะไรเล็กน้อยเข้ามาหน่อยมาปะทะเรานิดนึงไม่ไหวแล้วระเบิดทุกอย่างทนไม่ได้ จนกระทั่งที่ว่ากลายเป็น ช่องว่างให้ศัตรูเข้ามาทำงานในจิตใจเราได้ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิด ประตู นั่นคือเปิดในขณะที่มันสว่างขณะที่สว่างหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเป็นเวลาขององค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นความสว่างนะครับสิ่งที่จะเข้ามาในกำแพงนั้นจะต้องเป็นความสว่างนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นได้ไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่สิ่งที่เป็นมลทินไม่ใช่สิ่งที่เป็นความชั่วร้ายนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเข้าออกประตูที่ได้ จะต้องเป็นความสว่างนั่นเองนะครับก็คือให้พระเจ้าให้พระองค์เองเข้ามาสู่ภายในเรานะครับนี่เป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับ เราในเวลากลางคืนต้องลงกลอนปิดประตูเอาดานกั้นไว้ให้แน่นนะครับเอาไม้มากั้นมาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันต้องมีความแน่นหนานะครับประตูเมืองของเราก็อย่าได้เป็นประตูที่อ่อนๆนะครับไม่ใช่ ข้าพเจ้าสร้างกำแพงดีแล้วแต่ว่าพอเจอเรื่องนี้หน่อยว่ามันน่ายั่วยวนเหลือเกินอ๋อเปิดสักนิดนึงเอาหลวมๆแล้ว security เริ่มหลวมๆแล้วความปลอดภัยเริ่มต่ำแล้ว กุญแจเริ่มมีสนิมแล้วนะครับหลังจากนั้นเปิดอย่างง่ายดายเลยบางทีศัตรูยังไม่ทันจะทำลายกำแพงเลยนะครับไม่ทันทำลายประตูเลยก็ ประตูก็เปิดเองซะแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับดังนั้น กรอนฝ่ายวิญญาณเราก็จะต้องมี ให้แน่นหนาใส่ให้แน่นหนาด้วยนะครับ วันนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องเป็นผู้ที่เฝ้ายามนะครับโดยเฉพาะในคริสตจักรของพระองค์นะครับเปรียบเสมือนกับกำแพงของกรุงเยรูซาเล็มที่มีอยู่รอบด้าน ต่างคนต่างต้องเฝ้า ใน หน้าบ้านของตนเองนะครับตรงข้ามบ้านเรือนของตนอย่าไปยุ่งในส่วนอื่นนะครับบางทีเราเห็นโอ้ยคริสตจักรมีปัญหาเราอยากจะเข้าไปจัดการปัญหานี้เหลือเกินไม่ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ใช่อยู่แก้ปัญหาที่หน้าบ้านเราแล้วหน้าบ้านเรามีปัญหาอะไรก็แก้ตรงที่ตรงนั้นถ้ามีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาที่หน้าบ้านเราเราก็อย่าไป พยายามที่จะไปยุ่งตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นหลักการอีกอย่างหนึ่งให้เราได้มองเห็นส่วนที่ผู้ที่จะจัดการดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดก็จะมี ผู้ปกครองที่จะมาดูแลนะครับนั่นคือตัวแทนของพระเจ้าเหมือนกับฮานานีกับฮานันยาเนี่ยแหละครับที่เป็นผู้ดูแลนะครับดังนั้นในวันนี้สำหรับเราทั้งหลายนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะของ การ ตั้งกำแพงไว้ถ้ากำแพงเราดีประตูเราดีใส่กรอนดี ในคริสตจักรไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดคริสตจักรมีปัญหานั่นก็คือกำแพงไม่ดีประตูไม่ดีกรอนก็ไม่มีคนยามก็หลับไหลถ้าเป็นเช่นนี้เราก็จะโดนศัตรูโจมตีและทำลายได้ก็ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นนะครับเราต้องฝึกฝนที่เป็นผู้ที่สัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้านะครับขอบคุณขอบคุณพระเจ้านะครับในบทนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ในบทหน้าบทที่แปดนะครับสรรเสริญและขอบคุณพระองค์นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทั้งหลายนะครับสวัสดีครับ